ไปดูความเห็นของผู้บริหารโรงเรียนขนาดเล็กขนาดกลางที่อยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดกันบ้างนะคะว่ามีความคิดเห็นอย่างไร ซึ่งส่วนใหญ่ก็ออกมาขานรับกับมติครม.ค่ะที่เพิ่มเงินงบประมาณค่าอาหารกลางวันให้กับเด็กตามขนาดของโรงเรียนนะคะซึ่งก็จะช่วยให้คุณภาพชีวิตของเด็กนั้นดีขึ้นและที่สำคัญค่ะลดความเหลื่อมล้ำลงได้ค่ะ ครูโรงเรียนบ้านแม่ระหันตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองพิษณุโลกต่างก็มาแสดงความเห็นบอกว่าเกณฑ์ใหม่ถือว่ามีความเหมาะสมค่ะไม่มากหรือน้อยจนเกินไปโดยได้รับเงินมาเพิ่มทางโรงเรียนก็มีโอกาสที่จะซื้อวัตถุดิบในการทำอาหารปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นและก็หลากหลายมากขึ้นค่ะ
ของเราเนี่ยมันเกิน40คนใช่ไหม
ค่ะ 46 คนค่ะ
อืม27 บาทนี่คิดว่าเป็นไงบ้าง
ถ้า 27 บาทก็ถือว่ามันก็ดีกว่าอันเก่าคือ 21 บาทค่ะ
อืม
เราก็อาจจะได้อย่างที่ว่าวัตถุดิบอะไรเพิ่มมากขึ้นเลยค่ะ เด็กก็จะได้ปริมาณมากขึ้น
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1ก็บอกว่าเห็นด้วยในการเพิ่มงบอาหารกลางวันให้กับนักเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กที่อยู่ห่างไกลค่ะซึ่งที่ผ่านมามักจะประสบปัญหาในการเบิกจ่ายที่ล่าช้าค่ะ
ส่วนมากโรงเรียนขนาดเล็กก็เป็นโรงเรียนที่อยู่ตาม ท้องถิ่นห่างไกลนะครับ บางโรงนี่ จำนวนครูนะครับต่อจำนวนนักเรียนก็ ครูไม่ครบชั้นอยู่แล้วนะครับ ในลักษณะของครูที่ รับผิดชอบโครงการอาหารกลางวันก็ถือว่าเป็นภาระ ใหญ่นะครับที่ครูบาอาจารย์จะต้องมีส่วนรับผิดชอบในส่วนนี้เยอะนะแต่ถ้ามีลักษณะของงบประมาณที่มาให้เพิ่มเติมแบบนี้ก็ถือว่า โรงเรียนสามารถบริหารจัดการได้ในส่วนนี้
ด้านนางวรรณพรกอบพึ่งตนผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเปาสามขาตำบลออนกลางอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ก็ให้ความเห็นนะคะว่าการอนุมัติเพิ่มอัตราค่าอาหารกลางวันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะเพราะอัตราที่ได้ในปัจจุบันเนี่ย21 บาทต่อคนต่อวันก็ทำให้โรงเรียนมีปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการเพราะว่าวัตถุดิบเกือบทุกชนิดเนี่ยปรับราคาขึ้นต่อเนื่องการปรับค่าอาหารกลางวันเด็กก็จะช่วยได้มากเลยแล้วก็ทำให้มีอาหารเพียงพอสำหรับทุกคนได้กินอิ่มแล้วก็ได้อาหารที่มีคุณภาพมากขึ้นค่ะ